หมูกระทะที่ชาวชลบุรีโหวตให้เป็นเบอร์ต้นๆบุกไปถึงพัทยาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเราก็ยกให้ร้านนี้เป็นตัวตึงทางด้านหมูกระทะเหมือนกัน ก็คือร้านหมูกระทะริมบึงนั่นเอง แต่พอมาอยู่ที่พัทยาเนี่ยจะชื่อร้านว่าริมบึงพลัสและที่ร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่หมูกระทะนะคะ จิ้มจุ่มกับข้าวกับปลาของแซ่บอะไรก็มีด้วย แล้วคุ้มไปไหมคุณนะถ้าสั่งหมูกระทะชุดใหญ่เนี่ยได้น้ำอัดลมฟรีไปอีก และในส่วนของจิ้มจุ่มนั้นมี 2 ชุดค่ะ ชุดหมูกับชุดเนื้อ บอกเลยว่าร้านเนี้ยเป็นร้านหมูกระทะที่ไม่ได้แค่ทำถึงนะคะ เรียกว่าทำเกินเลยก็ว่าได้ พวกของแซ่บของอะไรที่ให้เราสั่งเพิ่มมากินได้อะมันเลิศเกิน อย่างอันเนี้ยตำถั่วหมูกรอบหน้าตาคือเป็นตาแซ่บหลาย แล้วถ้ายิ่งสั่งแบบปลาร้านะจะนัวมาก คือกินเข้าไปแล้วอะอยากทำความรู้จักกับแม่ครัวเลยคุณพี่ทำอาหารอร่อยเกินไปอะยำๆก็คือเปรี้ยวแซ่บและอันนี้ขอสารภาพเลยนะ สั่งตามโต๊ะข้างๆ เห็นเขากินแล้วอยากกินตาม น้องคือกุ้งแก้วค่ะ เนื้อหนึบเด้งแล้วก็มีความหวานหวานๆเค็มๆจากน้ำดอง แต่ถ้าใครไม่อยากกินแบบดองนะคะ ก็อันนี้เลยกุ้งแช่น้ำปลา แล้วน้องๆสามจานนี้คือเรารักมาก มาเริ่มกันที่คอหมูย่างกันก่อนเลยฉ่ำไม่ไหว แล้วมันนุ่มมันแทรกกำลังดีกินกับน้ำจิ้มแจ่วต่อกันที่หมูกรอบคั่วพริกเกลือ ความกรอบความอะไรไม่ต้องพูดถึงเคี้ยวแล้วเสียงดังสนั่นกะเพราหมูกรอบร้านหมูกระทะที่ไหนเขาจะมีกะเพราหมูกรอบขายกัน แต่ที่ริมบึงพลัสมีค่ะ และอร่อยด้วย เอาจริงป้าเขาควรเปิดร้านอาหารตามสั่งแยกอีกร้านหนึงไปเลย คือเมนูเขาเยอะมาก ใครที่ตั้งใจจะมากินหมูกระทะอย่างเดียวเนี่ยไม่มีทางค่ะยังไงก็ต้องสั่งอย่างอื่นด้วย อันนี้ที่เรากินอยู่อะกากหมูคั่วพริกเกลือราดข้าวอร่อยมาก ของทอดของอะไรก็คือน่าสั่ง ไม่ว่าจะเป็นปีกไก่ทอดหรือสามชั้นทอดก็ตาม และอันนี้บ้านไหนมีเด็กๆถูกใจแน่นอนชีสบอลยืดเชียว มาค่ะ เรามาร้านหมูกระทะเนาะกินหมูกระทะกันหน่อย ถ้าใครที่เคยกินหมูกระทะริมบึงที่ชลบุรีเนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วว่าน้ำจิ้มของร้านเนี้ยเด็ดคือน้ำจิ้มของเขาจะเป็นน้ำจิ้มใสๆอะคล้ายน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เป็นสีแดง รสชาติจะออกไปทางหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆนัวๆกินคู่กับหมูสามชั้นกรอบๆคือที่สุดและในส่วนของจุ้มจิ้มจิ้มจุ่มนั้นน้ำซุปหอมมาก เวลาเราสั่งเซตเนื้อสัตว์มานะคะ ด้านบนเนี่ยเขาจะให้ไข่สดมาด้วย พวกเราก็จะทำการทำลายไข่ค่ะ แล้วก็คลุกรวมกันกับหมูกับเนื้อ feel หมักกับทุกคน จากนั้นก็เทโฮกลงไปในหม้อแล้วก็ปิดฝารอให้สุกนี่แหละคือการกินจิ้มจุ่มที่ถูกต้องฉบับของบ้านเรา จิ้มจุ่มเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะและของหวานอ่ะเขามีเป็นไอติมกะทิขาย ดูดิ ให้มาเต็มกล่อง ชิดปริ่มริมฝาสุดๆ ไอติมกะทิคืออร่อยมากหวานมันกำลังดีพิกัดนะคะร้านจะอยู่ตรงแยกมิตรกมลทางเข้าสยามคันทรีค่ะพัทยา ร้านเนี้ยใครที่ชอบกินหมูกระทะต้อง love แน่ๆฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วไปกินกันเลยค่ะ